คุณเคยอยากตัดใครออกจากชีวิตไหม
ทำไมน้องไม่รักษาของเลย
มันเสีย
คนที่คุณคิดว่าชีวิตคงจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีเขา
วันหลังอย่าแกล้งน้องเข้าใจไหม เห็นไหมน้องตัวแค่เนี้ย มาตรงเวลาเป๊ะ
เป็นขยะที่ต้องเก็บกวาด เป็นภาระ เป็นกาฝากที่สลัดทิ้งไม่ได้
รอแป๊บนึงดี เดี๋ยววันนี้ฉันเลี้ยงเอง
แกขโมยเงินฉันมาใช่ไหม ถ้าพ่อแม่เขาไม่เสียไปแล้วทิ้งแกไว้กับฉันน่ะ ลูกนี้ฉันทิ้งแกไปแล้ว
เออแล้วทำไมไม่ทิ้งล่ะ
บางทีอ่ะฉันอยากให้เขาตายด้วยซ้ำ ดูเหมือนสวรรค์จะรับฟังคำอธิษฐานของฉัน แต่ฟังผิด
คุณเป็นมะเร็งนะครับ มันได้ลุกลามไปส่วนอื่นๆด้วย ที่เท่าที่ทำได้
คนที่กำลังจะตายดันกลายเป็นฉันซะเอง
เป็นไรอ่ะ เป็นไรอ่ะ
เปล่าไม่ได้เป็นอะไร เป็นอะไรทำไมไม่บอกอ่ะ ฉันมีแกอยู่แค่คนเดียวนะ
ฉันไม่เคยคิดเลยว่า คนที่ฉันอยากจะตัดออกจากชีวิตมากที่สุด จะกลายเป็นคนที่ต่อลมหายใจ ให้ฉันอยากมีชีวิตอีกครั้ง
ผมสวยเชียวนะ
สิ่งที่น้องให้ฉันในวันนั้น มันมากกว่าแค่เส้นผม